กราบนมัสการพระเดชพระคุณหลวงพ่อที่เคารพอย่างสูง คือว่าภรรยาของลูกประสบอุบัติเหตุรถคว่ำผ่าตัดสมองแบ่งวะแหว่งไปเลยทำให้พูดช้าลำบาก ทีนี้ก็ ที่จะมาปรึกษาหารือหลวงพ่อก็คือว่า ลูกควรจะทำบุญทำกุศลหรือว่าสร้างอะไรเผื่อว่าจะแบ่งเบาวิบากกรรมนี้ได้บ้างเจ้าค่ะอ๋อเมียสมองแหว่ง เมียสมอง อ่ะ ถวาย
เรื่องทำบุญนี่เขาไม่ขอยืนยันนะ
ครับครับครับ
เรื่องกฎของกรรมและเรื่องของหมอนะ
อ๋อ
จะแนะนำไปอย่างใดอย่างหนึ่งเดี๋ยวไม่หายจะไปด่าพระเขาอีก
ขนาด
จะบาปหนักอีก
อาตมายังป่วย
ใช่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 
นั่นแหละสิครับก็ไม่เป็นไรหรอก
ฉันก็ทำบุญเรื่อยก็ยังป่วย้เรื่อย
โอ นั่นแหละสิ ขนาดหลวงพ่อยังป่วยแล้วคนสมหาอะไรใครจะไม่ป่วย คนที่ป่วยก็แสดงว่า ได้รักษามรดกของหลวงพ่อไว้